งัด งัด เราก็ต้องใส่ยางไปทางนี้ กระเด็น สวัสดีครับเพื่อนๆช่างสามัญประจำบ้านทุกคนคลิปนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนยางมอเตอร์ไซค์ด้วยตัวเองให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับก่อนที่จะไปดูผมก็ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงพร้อมกับคอมเมนต์บอกว่าทำไมถึงชอบดูมิสเตอร์ปุ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็อันนี้นะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ของผมยางนะครับยางนอกก็ไปเยอะแล้วนะครับหมดสภาพแล้วครับตอนนี้ก็รั่วแล้วนะครับเพื่อนๆยางแบนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับทั้งยางในยางนอกนะครับผมได้ทำการสั่งยางนอกมานะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ยางในด้วยนะครับแล้วก็ยังสั่งเหล็กงัดยางมาด้วยนะครับเพื่อนๆหนึ่งคู่นะครับผมสำหรับยางในนะครับเป็นเบอร์250นะครับผมขอบ14นะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนและก็วิธีการเปลี่ยนของผมกันนะครับเพื่อนๆว่าจะทำอย่างไรก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวจะทำการถอดล้อนะครับผมก่อนที่จะถอดล้อออกนะครับเดี๋ยวผมจะหาไม้หรืออะไรนะครับมาหนุนตรงนี้ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมถอดล้อออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปจะทำการงัดยางออกนะครับโดยการใช้เหล็กงัดยางนะครับเพื่อนๆโดยขั้นตอนนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆกลัวขอบล้อเป็นรอยนะครับก็หากระดาษหรือว่าผ้าหรือว่ายางมารองไว้นะครับแต่ของผมไม่เป็นไรครับมันเก่าแล้วแย่เข้าไปก่อนนะครับสองอัน งัด งัด เรียบร้อยครับโอเคครับตอนนี้ก็ถอดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว มาดูยางใหม่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ IRC นะครับ นี่นะครับเพื่อนก็เป็นเบอร์เดิมนะครับ 70/90 ขอบ 14 นะครับ ก็มาดูนะครับวิธีการใส่นะครับแล้วก็ดูว่าทางไหนนะครับไปข้างหน้าหรือข้างหลังนะครับนี่นะครับเพื่อนๆดูตรงนี้เขาที่ยางจะมีลูกศรบอกนะครับก็คืออย่างนี้นะครับให้หันไปด้านหน้าแบบนี้นะครับ หันตามลูกศรนะครับเราก็ดูว่าดิสเบรกอยู่ยังไงนะครับล้ออยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆเราก็ต้องใส่ยางไปทางนี้นะครับตามลูกศร ยางใหม่นะครับอาจจะใส่ยากนะครับ โอเคนะครับเข้าไปแล้วต่อไปเดี๋ยวผมจะใส่ยางในนะครับไปก็มาใส่ยางในนะครับเพื่อนๆ เด็ด นี่นะครับ ยางในนะครับก็มีอุปกรณ์ มาให้นะครับ เราก็ต้องใส่ก่อนนะครับผมใส่ตัวนี้นะครับเข้าไปก่อน พอใส่จุ๊บเติมลมได้แล้วนะครับก็จะใส่น็อตเข้าไปนิดนึงก่อน นะครับแล้วก็มาไล่ใส่ยางนะครับ นะครับยางไหนเข้าแล้วนะครับเพื่อนๆก็ไล่กดยางนอกนะครับ ผมจะใช้เท้านะครับเหยียบขอบยาง เหยียบไว้นะครับค่อยๆใช้เหล็กงัดยางงัดนะครับแต่ว่าก็ให้ระวังนะครับจะโดนยางในด้วยนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ต่อไปเดี๋ยวจะเติมลมนะครับ เติมเข้าไปก็หมุนตัวนี้เข้าไว้นะครับเพื่อนๆ เช็คลมดูนะครับว่าได้เท่าไหร่ ปกติผมจะเติมประมาณนี่นะครับปกติผมจะเติมยางหน้าประมาณ33นะครับ32นะครับ นะครับอันนี้เยอะเกินไปนะครับ6แล้ว นี่30นะครับ อีกนิดนึง นะครับประมาณนี้ ได้แล้วนะครับลมยาง ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการประกอบคืนนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาใส่ล้อกันนะครับผมก็เดี๋ยว ตรงผ้าเบรกนี้นะครับเราก็ใช้ เหล็กงัดยางนะครับ งัดนิดนึงนะครับ โอเคนะครับให้จานเบรกเสียบเข้าไปได้นะครับผม จัดระเบียบให้ตรงแล้วเราก็ใส่ เพลากลาง ครับผมก็เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆสำหรับแนวทางการเปลี่ยนยางมอเตอร์ไซค์ด้วยตัวเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับงบที่ผมใช้ก็ค่าอะไหล่และก็ค่าเหล็กงัดยางนะครับเพื่อนๆทั้งหมดประมาณ657 บาทนะครับโดยประมาณนะครับยางนอกนะครับ438 บาทยางใน65 บาทนะครับส่วนเหล็กงัดยางนี้154 บาทนะครับแต่ผมยังจะสามารถใช้เหล็กงัดยางในงานต่อๆไปได้สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจเหล็กงัดยางนะครับผมจะแนบพิกัดไว้ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูคลิปวิดีโออื่นของผมได้ที่ด้านข้างตรงนี้ได้เลยครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่กดติดตามก็สามารถกดติดตามได้ที่โลโก้กลมๆตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ